เคยฟังยังก่อนตั้งเจ้าที่บอกว่า พระเจ้า ลำไร ทั่วลาเล่าเรื่องเจ้าฟ้า เหนือหัวตึงบ่มือตั้นได้มองมูลพระเจ้าอยู่หัวของคนไทยทั้งชาติ เมื่อก่อนจะครองแผ่นดินชาวไทยได้ยินพระองค์ว่าจากวันนี้และวันข้างหน้าเราจะกลับมา ใจทั้งเราจะครองแผ่นดินผืนนี้คือดีจนหมดเสียงกำเราจะครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อความสุขล้ำของคนตึง บอกว่าคราวตาจะไกลจะยากเต่าใด บ่ปากหนทางไปสุดแสนลำบากมันตึงตุกยากกายานอนกลางดินกินกลางป่าไม้เรื่องเมื่อยไข้ก็ต้องถามหา ไปจนสุดเสียงหูไก่ตาป่าไม้พารากว้างใหญ่ เมื่อคิดจะทำการใดก็เอาใจใส่เพื่อราความสุขสมบูรณ์ขององค์พระบาทนักปราชญ์ผู้คุณธรรมเป็นดังพ่อปกครองลูกน้อยเรื่องด่างพร้อยก็คือมาถามเรื่องก็ดีก็อย่าไปทำขอห้ามเป็นกรรมสอนสั่ง ความสุขของปวงประชาพอจะสรรหามาฝากถึงว่ามันสุดแสนลำบากก็อยากเลิกรา จะเรื่องของหมู่เฮาช่วยกันแซ่ซองปกป้องและห้องสรรเสริญขอพระองค์ทรงพระเจริญกราบอัญเชิญขึ้นเหนือก มอง สวัสดีเจ้า ยินดีจำนักเจ้าที่มีโอกาสได้มาร่วมงานแล้วก็มาพบปะจะเจอเพื่อนพ้องน้องพี่แห่งครั้งหนึ่งนะเจ้าเวทีนี้เป็นเวทีที่หมู่เฮานะเจ้าโหยหามาตลอดนะเจ้าว่าเมื่อใดจะได้ปิดคืนนะเจ้าเหมือนปิดมาแอลบ้านนะเจ้า สบายดีกับเจ้า เงียบเลยแสดงว่า ยังอึมครึมอยู่แม่นกับเจ้า <laughs> ตั้งเชียงใหม่ก็เริ่มโล่งขึ้นมาพ่องหนึ่งแล้วนะเจ้าหลังจากที่เกิดเหตุการณ์อะไรอย่างที่ งดงามนะเจ้า อย่างที่เราเห็นข่าวกันนะเจ้าดอกไม้บนปลายปืน ไม่มีหลายๆท่านอาจจะว่าใคร มีความสุขกับสิ่งที่เกิดขึ้นสักใดนักนะเจ้าเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ได้มีใครมีความสุขเต็มร้อยหรอกเจ้าแต่ เขามีทางเลือกนะเจ้า แล้วก็ทุกอย่างก็เป็นไปตามครรลองของมันต้องหมู่เฮาต้องช่วยกันดูแลเอาใจใส่นะเจ้า วันนี้หมู่เฮา สามสี่พี่น้องเจ้ามาจากเมืองเชียงใหม่เพิ่งบินมาถึงเมื่อเช้านะเจ้าก่อนอื่นก็คงจะขออนุญาตแนะนำสักน้อยหนึ่งก่อนนะเจ้า มือกีตาร์ของเฮานะคู่หูคู่หาสองคนนะเจ้า ชัยยุทธ เรื่อเรืองพรเจ้านุ้ยนะเจ้า โจ ชัยยันกันจันเจ้า และก็ได้รับเกียรติจากครูบอยนะเจ้าซึ่งปกติแล้วเราจะเจอกันในโอกาสในวาระพิเศษแต่ครูบอยวิสารทัศน์รัตนมงคลเกษมเจ้า อีกท่านหนึ่งเจ้าเป็นครูเหมือนกันเจ้าครูบุญยิ่งคันทวงศ์นะเจ้า ตัว ข้าเจ้าเองโชคดีเจ้าที่มีน้องๆนะเจ้าที่ ดูแลเอาใจใส่แล้วก็เรามีเมตตากันมาตลอดนะเจ้าเพราะว่างานไหนนะจะว่ายากหรือง่ายใกล้หรือไกลเราก็ ถ้าเอิญออกไปตะโกนไปหาก็จะมาพร้อมอยู่เคียงข้างอยู่เสมออันนี้เป็นสิ่งที่ตัวข้าเจ้าเองคิดว่าเป็นคนมีบุญนะเจ้า คงจะบ่ต้องยืดเยื้อหลักเพราะมีแหมจักนักเพลงนะเจ้าแล้วก็โอ้โหนั่งงานเตรียมทีมงานนะสุดยอดเลยนะเจ้า เฮามีฉันมีความรักมาให้เจ้า ตื่นเถิดนาฉันมาจากแดนไกล หอบความวิไลมาจากแดนสนธยา ตื่นเถิดเรารุ่งรุ่งกำลังมา รีบล้างหน้าตาสวัสดี อรุณ ฉันมีความรักใหม่ ฉันมีดอกไม้มาฝาก ฉันมีความรักใหม่ ฉันมีดอกไม้มาฝาก ผู้คนไกลโพ้นจากแดนเรา บ้านเขานั้นไรการเข็นฆ่า ดอกไม้เบ่งบานทุกเวลา ชาวประชา วางพลาและวางปืน จงรวมกันสร้างแดนศิวิไล เอาน้ำใจรถใจให้งอกงาม เมื่อวันหนึ่งท้องฟ้าเป็นสีครามจะโปรยฝนงามให้ชุ่มช่ำและชื่นใจ ฉันมีความรักใหม่ ฉันมีดอกไม้มาฝาก ฉันมีความรักใหม่ ฉันมีดอกไม้มาฝาก ตื่นเถิดมาฉันมาจากแดนไกล หอบความวิไลมาจากแดนสนธยา ตื่นเถิดเรารุ่งรุ่งกำลังมา รีบล้างหน้าตาสวัสดี อรุณ ฉันมีความรักใหม่ ฉันมีดอกไม้มาฝาก ฉันมีความรักใหม่ ฉันมีดอกไม้มาฝาก ต้อนรับ ส่งรักมาให้มีดอกไม้มาฝากนะเจ้า ครั้งแรกนะเจ้าได้ขับขานกันบนเวทีนี้นะเจ้า เมื่อเกือบยี่สิบปีที่แล้วนะเจ้าและคนผู้ประพันธ์เพลงคุณปรีชาแสงอุทัยก็ได้เสียชีวิตไปก่อนหน้าคุณจรัญแล้วนะเจ้าทุกคนต่างไปรอคอยในอีกภพหนึ่งนะเจ้า